ป๊าด บอสมาแล้วครับ ถึงฟินคลับแล้ว พี่น้องเอ๋ย ป๊าด
สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย
มาแล้ว
มื่อนี้ซีโอร้านฟินคลับมาหอดจอดถึงแล้วพี่น้อง ป้าคือสวยแต่ฟินคลับผู้ใดนี่ ฟินคลับมาถึงแล้วนะครับผมเครื่องดื่มกำลังลงนะครับวันนี้พร้อมแล้วสำหรับการ test test ระบบทดลองระบบฟินคลับนะครับพี่น้อง มื่อนี้เอาเงินสดมาใส่ร้านพร้อมมื่อนี้เอาเงินสดเข้าร้านด้วยนะครับ
อ
โอ้โหื
ม
ตามสายเราเพียบพร้อมแล้วนะครับพร้อมที่จะ ลุยค่ำคืนนี้แล้วข้างนอกก็มีที่นั่งชิลแบบเลิศๆสำหรับใครที่ไม่อยากเข้าไปข้างในแบบอยากเบ้าพื้นคนก็ด้านนอกก็เบ้าพื้นคนได้นะครับอันนี้เก้าอี้เก้าอี้ที่ถือว่า
ใช่ แม่น นั่งในร้าน
นั่งในร้านนะครับ
ใช่
ว้าวสวัสดีครับ อุ้ยคน บรรยากาศที่ยังไม่ได้เปิดอะไรนะฮะก็ วันนี้ก็เป็นวันที่เราจะทดลองระบบซึ่งหลายๆคนก็จะมาซึ่งบอกแล้วว่าใครมาก่อน walk in ก่อนก็ก็เต็มก่อนนะครับซึ่งเราไม่ไม่ไม่ได้รับเปิดจองซึ่งใครที่เป็นม้าเร็ว ตีนเร็วมือเร็วพี่น้องก็คือมาหอดก่อนนะครับ ไปดูไปดูแคชเชียร์แคชเชียร์สาว
แคชเชียร์สุดสวย
แคชเชียร์สาว สิบเอ็ดนิ้วที่จะกดเงินแสนเป็นเงินล้านเงินล้านเป็นเงินพันล้านหมื่นล้าน
นี่ค่ะ
คนนี้เหรอครับ
จ่ายเงินได้เลยค่ะ เพนพักชูรัตน์
อ๋อ
โอนมาเบอร์นี้นะคะ ถ้าเบอร์อื่นไม่จ่าย
<laughs> ไม่จ่าย
ล่าสุด
เบอร์เป็นนี่คืออันนี้คือมิจฉาชีพของจริงนะฮะ
อ๋ออันนี้กระเป๋าตังค์ที่จะไม่ให้ดิฉันใช่ไหมคะ
เอาจริงๆเลยค่ะ
ใช่จ้าแต่ว่ายังไม่ได้นับเนาะ
ฉันนับเองก็ได้ฉันไม่โกงคุณหรอก
อ๋อสินค้า
เจเพชรนำเงินโลกยังต่างจะโกงใคร
โอ้เป็นบ้าด้วยขอยืมแต่ว่าขอยว่าเคยโกงเจ้าจ้า
ธุรกิจที่เจ๊งมากที่สุดคือธุรกิจที่มีพี่น้องนี่แหละมายุ่งเกี่ยว
ธุรกิจที่
อีพวกขโมยเงินนี่กูจะจับคุกเข้าคุกหมดเลย เอา อ๋อไม่เกี่ยวนะฮะไม่เกี่ยวกับธุรกิจไม่แบ่งพี่นะ
ไปค่ะผู้จัดการไปเซ็ตของค่ะ
เธอไปเช็คของคนเด้อ เนี่ยน้องสาวฉันมันตัวดีนะเนี่ยมันสิบเอ็ดนิ้วเห็นเข้าเล็บเข้าอะไร
อาชี
จ้า
ไอ้ไอ้เจเพชรนามบอลมีนามบอลใหญ่บอ
ทำทำมิ
ไม่ได้ยากค่ะ
มีมีเก๊แล้วค่ะ
อันนี้เอาเงินเข้ากี้
นั่นค่ะ
เอาเงินเข้ากระเป๋า
เออเห็นไหม
เอา
ฮะ
ทำไมมาเร็วจังอ่ะ
เงินเข้าเก๊ยังไง เอาเงินเข้าเก๊ยังไง
รู้อยู่รู้อยู่
สองร้อยใบใช่ไหมจ้าสองหมื่น
อืม
จ้า
ดิฉันบอกคุณว่าแบงค์ห้าร้อยคุณได้มา
เดี๋ยวรอหนูรอลบบิล test ให้ก่อนได้ไหมมันจะ
โอเคค่ะ โอเคโอเคแต่ว่าหนูเป็น
เออนับนับก่อนนับนับไปก่อน
แล้วใบห้าร้อยใบอะไรล่ะ
ค่อยค่อยบันทึกเข้าจริง
ฮะ
อันนี้
ใช่มันจะได้แบบ
ไปทำตรงนั้น
รับวันนี้เลย
อันนี้
มา
ก็น่ามือล้าหมองมึงเห็นเงินข้ามมาไหมล่ะจังเงินมันจังเออมันจะมีกล่องวงจรมึงเห็นว่าน่ะนั่น
มันจังโปร่งใส นี่กล้องก็มีนี่ค่ะนั่นนั่นกล้อง ใส่จังสีไปใส่
อยู่นั่น พูดพูดอยู่นี่
พี่นัทก็ตั้งกล้องเลยค่ะ
นี่
นั่นค่ะกล้อง
กูมีกล่องอยู่นี่พร้อม มือแรกที่หมกข้อของนางบอคนคือโทรมาหลายคน ร้านทำคาราโอเกะเนี่ยสิมาเชิญช่วยประเทศนี่
ซิบเรตรถไปนั่งข้างนอกแล้วบ่
เอาขอบคุณแผ่นพัน
พี่ต้องเอาแบงค์ร้อยมาหนึ่งหมื่นบาท ไว้แลก
เนาะ นี้มาช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรี ติดแอร์ยังดี อยู่ฟรีถ้ามีเงินแต่งคนละเพลงละกู อารมณ์ดีจังวันนี้ <laughs> ฮ่า
อันนี้คือหกหกหนึ่ง
มื้อนี้มื้อนี้เจ้าของร้านสิบ่เมาสิบ่กินเหล้าเด้อสิดูแลลูกค้า
อันนี้อันนี้หกหกหนึ่งนะ
ทุกคนจำคลิปนี้ไว้
ไม่
ก็
นะครับ
ถึงร้อย
นี่ไงหกหกก็เอาเพิ่มอีกไหมมีเยอะอยู่
นี่สามสามพัน
พ่อบอ
หกหกเนี้ยยังไม่ถึงหมื่น
บอพ่อถือเอาหน้าไปจำ
จะ
อันนี้หกหก
เอาแบงค์ร้อยมาเยอะๆ
อันนี้มันเป็นยอดนี้
หกหกเอาอีก
ออกเอาออกเจ็ดร้อยไหม
พี่เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนไม่ต้องไม่ต้องเอานี้ออกไม่ต้องเอาเลขออก
เอานับไปหอดสามหมื่นนั่นแหละนั่น
อันนี้กี่บาทนะแม่เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้กี่บาท
เอาได้หนึ่งหก หกสิบหกใบนี่แม่จะเอาอีก
โอเคนะครับเจอกันฟินครับมือแรงพี่น้อง TikTok และ
เอาอีกสามสิบ นี่
Facebook
เอาเอาอีกสามสิบ
TikTok นะ TikTok
แม่เป็นไรนี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูนับเอง
ให้มันได้
มื้อนี้แล้วมื้อนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยสะออนขอให้ก่อนอื่นก่อนไก่สาวบึงกาฬหรือพอลล่าก็ขอ อวยพรให้บอสบิ๊กเนาะมื้อนี้เพิ่นเป็นมื้อที่เปิดร้านฟินคลับทดลองระบบวันแรก เพิ่นจะเปิดทดลองระบบวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนาะจ้ะพี่น้อง สาวบึงกาฬหรือพอลล่าก็ขออวยพรให้บอสบิ๊ก กิจการฟินคลับเฮงๆปังๆให้คนเขาเต็มร้านล้นร้านเลยจ้ะ ให้อิหยังทุกอย่างราบรื่นไปด้วยดีอย่าให้มีปัญหาเข้ามาใกล้เข้ามาแผ่วพานเนาะจ้ะพี่น้อง ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี หรือ คนขอนแก่นหรือ แขก เต็มร้าน ปังๆรวยๆรวยอยู่แล้วกะขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะบอสบิ๊ก บ่รวยซ้ำเพิ่นดอกพี่น้องบางคนก็จะว่าเจ้าของนั่นรวยแท้บ่จั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นรวยพะแฮงแล้วสิไปนั่นอันนี้เพิ่น บ่รวยจ้ะแต่คนมันฮักกันเนาะคนฮักกันแพงกันเขาก็อวยพรให้กันเจอแต่สิ่งดีๆเนาะพี่น้องเนาะ เจอแต่สิ่งดีๆขอให้แต่สิ่งดีๆเข้ามา บ่ให้สิ่งบ่ดีมาใกล้มาแผ่วพานเนาะพี่น้อง สาวบึงกาฬหรือพอลล่ามีโอกาสจะไปอุดหนุนฟินคลับจ้ะ จะไปอุดหนุนฟินคลับผู้ใหญ่บ้านให้ได้บ่มื้อใดก็มื้อหนึ่งเนาะจ้ะเพราะว่า มื้อนี้ไปบ่ได้ดอกจ้ะ ไปเบิ่งอันผู้ใหญ่บ้านอันมื้ออันเพิ่นมาชุมแพ เป็นหวัดจ้ะพี่น้องเจ็บคอเจ็บคอไปบ่ได้จ้ะมื้อนี้ แต่ว่าสิหาโอกาสไปให้ได้อยู่ดอกจ้ะ ก็ฮักแล้วเนาะพี่น้องเนาะฮักแล้วแพงแล้วบางคนก็จะว่าโอ๊ยฮักอีหลีหรือทำท่าอยากเฮ็ดคลิปอยากเอาคอนเทนต์นำเพิ่นทำท่าอยากมาหาเงินนำเพิ่นจั่งซั้นจั่งซี้ สิบอกให้ว่า ติดตามเพิ่นมาแต่โดนแล้วตั้งแต่กี้ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังดอกจ้ะก็หัวแต่สิมาเฮ็ดได้นี่ล่ะบ่กี่มื้อกี่เดือนนี่ล่ะพี่น้อง ก็คนฮักคนแพงแต่กี้ก็ support ตลอดแต่ว่าไม่เคยออก ก็บ่ได้เฮ็ดช่องเฮ็ดหยังเนาะก็บ่เคยออก บ่เคยออกอากาศ ซื้อตลอดกลุ่มปิดแต่กี้ เอฟตลอดของ ก็ติดตามล่ะ ฮักมาตั้งแต่เพิ่นอยู่ฟินแลนด์พู้นล่ะพี่น้อง ด้วยความฮักความแพงเนาะ เพิ่นมาอยู่ใกล้ขอนแก่นแล้ว เพิ่นมาอยู่ขอนแก่นมันก็ใกล้เจ้าของขึ้น ก็ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปเพิ่นโน่นนี่นั่น มันก็เป็นผลพลอยได้เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเจ็บคอจ้ะ <laughs> ก็ขออวยพรให้บอสบิ๊กมื้อนี้เปิดร้านมื้อแรก ทดลองเปิดระบบวันแรกก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะคะ ขอให้ปังแบบฉุดไม่อยู่เลย ให้ลูกค้ารัก ลูกค้าหลง ลูกค้าชอบ ไปแล้วไปอีก มาแล้วมาอีกจั่งซี้แหมพี่น้องแม่นบ่จ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละจ้าพี่น้อง